เกตดูนะครับ ถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้นั้น
สวัสดีครับ
เนื้อจะเหนียว
อ่ะมาพบกับช่องกูจะเที่ยวกันอีก
นะครับเหนียวนุ่มอร่อย
หนึ่งคลิปนะครับ
จะไม่เละไม่แข็งกระด้าง
วันนี้เราจะไปกันที่อ่า
เหมือนกับเฉาก๊วยทั่วๆไป
เขาหน่อนะฮะ
นะครับเราต้องลองกินดูที่
จังหวัดนครสวรรค์นะครับวันนี้เราเดินทางกันมา
นะครับ
สามคันเลยทีเดียวนะครับ
เพราะฉะนั้นท่านที่
อ่าจะมาพร้อมกับ
ยังไม่เคยกินเฉาก๊วยแท้ๆลองมาชิมลองมากินดูว่าเฉาก๊วยแท้เฉาก๊วยชาตังราวนั้น
นี่ครับผม พี่ไอ นะครับ พี่พัฒนะครับผมแล้วก็ อ่าน้องโบนะครับผม
อร่อยจริงหรือเปล่า นะครับ
นี่ครับ วันนี้เราเดินทางกันมา
ถ้าท่านจะกินเฉาก๊วยครั้งต่อไปก็อย่าลืมนะครับเฉาก๊วยแท้
สามคันนะครับสามสไตล์กันเลยทีเดียวนะฮะ อ่าไม่ว่าจะเป็นนี่เลยใหม่ๆเลยนะครับเดี๋ยว
เฉาก๊วยชาตังราว นะครับชื่อเฉาก๊วยชาตังราวนะครับ
พี่ไอเดินทางมากับอะไรครับ
ตราเพชรนะครับตราเพชร
รอยัลเอดิฟิลรุ่นฮิมาลายันครับผม
ให้ดูตราเพชรที่ถุงนะครับ
ครับผมพี่พัฒน์นะครับ
รับรองว่าไม่ผิดหวังครับ
ของผมเมจิโอโรยัลสามร้อยห้าสิบครับ
ครับผมนี่ครับ แล้วก็ระหว่างทางนะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวไปเรื่อยๆนะครับ เป็นยังไงนะครับ คลิปนี้สนุกแน่นอนครับ ผมติดตามครับ ครับตอนนี้เติมน้ำมันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปนะครับ ที่เขาหน่อนะฮะ ก็ผมเติมน้ำมันนะครับ ตอนนี้เต็มถังเลยนะครับ อยู่ที่ปั๊มอ่า บางจากนะครับ ตรงบางปะหันนะครับ เวลาตอนนี้ที่เราออกนะครับ ก็ เก้าโมงครึ่งพอดีนะครับเติมน้ำมันเต็มถังเลยทีเดียวนะครับ ผม อ่านะครับดูครับ พี่พัดครับผม แล้วก็เดี๋ยวรอพี่ไอซ์เติมน้ำมันสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันแล้วนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราพักนะครับ เข้าห้องน้ำแล้วก็ ทานน้ำกันก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้แดดแดดช่วงนี้ร้อนมากเลยนะครับ เวลา สิบเอ็ดโมงนะครับ ตอนนี้ อ่ะ ด้านหลังกำลังสนุกเลยครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ชัยนาทครับ ก็อีกประมาณ แปดสิบกิโลนะครับ ก็จะถึง เขาหน่อนะครับ ที่เราจะไปเที่ยวที่แรกกันวันนี้นะครับ อ่ะตอนนี้จอเราจอดพักรถกันอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยว เราจะเดินทางกันต่อแล้วนะครับยังไงฝากติดตามครับผม อ้าวครับ ตอนนี้เรามาถึงกันแล้วนะครับ กับสถานที่ที่มีชื่อว่าเขาหน่อนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปด้านบนเขานะครับ เขาด้านหลังผมเลย นี่ครับ ใครเห็นบ้างไหมเอ่ย อ่ะ ยังไงเดี๋ยวผมรีวิวให้ฟังนะครับ นี่ครับ ด้านหลัง เห็นไหมครับ อ่า นี่ครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปด้านบนนี้เลยนะครับ บนเขาหน่อนะครับ ไปชมวิวด้านบนกันนะครับผม อ่ะ อยู่กับพี่ไอ้นะครับ เป็นไงครับเดินทางวันนี้
ก็สนุกดีครับ
สนุกเนาะ
พี่เบนพาพามาครับ
โอเค
สนุกดีครับ
ครับพี่พัฒน์นะครับ
เยี่ยมครับ
อ่าโอเคเดี๋ยว
วิวสวย
ขึ้นไปดูวิวด้านบนกันดีกว่า
โอเคครับ
ครับผมไป
Let's go
ครับผม เดี๋ยวเราจะขึ้นเขากันแล้วนะครับ พี่พัฒน์พร้อมไหมครับ
พร้อมครับผม
ไม่มีอะไรพร้อมไปกว่านี้แล้วครับ ลุย
Let's go
ด้านหลังผมเป็นทางขึ้นแล้วนะครับ สุดยอด ไม่มีอะไรสุดยอดไปกว่านี้แล้ว ไป ก็ทางขึ้นจะเป็น บันไดปูนนะครับ ที่ สถานที่ท่องเที่ยวทำไว้นะครับ ก็ ค่อนข้างชันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใคร ที่เคยขึ้นเขามาแล้วบ้างก็จะมีเขาเรียกว่า มีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์ใน ในการเดินนะครับ เก็บแรงเอาไว้นะฮะ สังเกตเหนื่อยแล้ว นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราแวะพักกันแป๊บหนึ่ง นะครับ เหนื่อยแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วครับ เดี๋ยวรอดู ว่าจะขึ้นถึง จุดสูงสุดของเขาหน่อหรือเปล่านะครับอ่ะ ติดตามครับผม ครับตอนนี้ก็น่าจะถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเหนื่อยครับร้อนมากๆด้วยนะครับแต่ก็ต้องอดทนครับเพื่อวิวสวยๆนะครับเราจะเก็บภาพไปดู ไปต่อ ครับณตอนนี้นะครับ ผ่านไปครึ่งชั่วโมง นะครับ ยังไม่ถึงเลย เหนื่อยมาก ดูด้วยครับ
เรามาฆ่าแท้
แต่เราไม่ยอมอยู่แล้ว
ไป
เพราะถ้ายอม เราก็จะนอนไง ต่อไปทางก็จะยากขึ้นแล้วครับเดี๋ยวไปต่อเลยครับ
มันยากถ้าต้นทางนะ
ผมว่าใกล้ น่าจะใกล้ถึงแล้วล่ะครับ ครับแล้วก็มาถึงแล้วครับทางที่เป็น บันไดเหล็กด้านบน ชันอีก สู้ ระวังนะครับ ไปต่อครับ ทักทายลิงด้วยครับ โอ้โห ไปต่อครับ สูงมากครับ น่าจะ ใกล้จะถึงแล้วนะครับอีกนิดเดียว นะฮะ นี่ครับยอดเขาอยู่แค่นี้เอง ลุยต่อเป็นจุดขึ้นสุดท้ายแล้วครับน่าจะถึงแล้วนะครับ เป็นอะไรที่ ท้าทายสุดๆลุยต่อครับผม สุดยอด ครั้งแรกในชีวิต วู้ สูงด้วย สวยด้วย วิวอย่างสุด เดี๋ยวรีวิว รอบๆวิวสวยๆติดตามชมครับ และนี่ก็คือ จุดสูงสุดนะครับของ สถานที่ที่มีชื่อว่า เขาหน่อครับ นะครับ เหนื่อยครับ นี่ครับผม วิวนะครับสวยงามมากครับด้านบน นะครับ มองเห็น ทิวเขานะครับ เห็นไหมครับเรื่อยๆเลยครับ สวยงามมากเลยครับ ด้านบนนะครับก็ จะประดิษฐานในรูปอ่าในเรื่องของ อ่าพระพุทธบาทนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่สวยมากครับผม ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ อ่าบนยอดเขาเขาหน่อนะครับ วิวสวยด้วยนะครับแล้วก็ อ่าบนภูเขาเนี่ย เป็นเหมือนหินขาวนะครับ สลับซับซ้อนอยู่นะครับแล้วก็ทำให้ดูแบบสวยงามนะครับผม เดี๋ยวผมต้องลงแล้วนะครับเพราะว่าจะต้องไปที่อื่นต่อนะครับแล้วก็ ต้องไปนั่งพักเอาแรงกันก่อนนะครับถ้าไม่งั้นไม่ไหวแน่นอนฮะ เจอกันข้างล่างครับผม